สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ พบพ้อกับพากินพาแอ่วนะคะ วันว่างมื้อนี้สิมาแกะกระเทียมไว้ ตัดกระเทียม กระเทียมนี่ญาติพ่อใหญ่อ้วนฝากมาให้กินเนาะค่ะเนาะ ฝากมาแต่ลำปางเนาะค่ะ เขาเจ้าปลูกซุปี ฝากมาให้กินซุปีละค่ะ มื้อนี้ว่างก็เลยสิมาตัด แยกออกจากจุก ตัดแล้วก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
ฝากมาเต๊อะ ฝากมาว่าสองถุงปุ๋ย กินนี่เรื่องเดือดร้อนความได้กันนะ
อันกินบ่หมดหรอกค่ะ สิฝากไปให้แม่อยู่บุรีรัมย์อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็สิตัดให้มันเป็นแบบนี้พี่น้อง คือว่าใส่กล่องมันสิได้บ่หนัก ตัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย อันนี้แกะไว้นี่ก็คือว่าไว้ถ้ากินเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่อ้วนนี่มักหลาย กำใส่กำใส่เลยเนาะ ตำพริกลาบเพิ่นนี่ กระเทียมไทยนะพี่น้อง มันหอม หลายบ้านหลายประเทศก็สิมีติดครัวเฮือนไว้เนาะค่ะเนาะ เอ๊ะ บ้านประเทศไหนบ่กินกระเทียมอ้าย มีบ่ บ่มีดอกเนาะ คือสิมีซุประเทศแหละเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เขามาชมมาติดตามพากินพาแอ่วเด้อค่ะเด้อ พากินพาแอ่วก็สิต้องขอโทษขออภัยเนื่องจากไปทำงานบางเทื่อเนาะค่ะเนาะ มาตอบคอมเมนต์ช้า ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ ตามไปหาช้า แต่ก็สิค่อยๆ ทยอยไปเนาะค่ะเนาะ พ่อใหญ่อ้วนว่าง พ่อใหญ่อ้วนก็ไป แม่บ้านว่าง แม่บ้านก็ไปเนาะค่ะ เปลี่ยนกัน ซอยกัน เพื่อนๆ คนไหนที่ลงคลิปที่ว่าพากินพาแอ่วบ่ได้เข้าไปเบิ่งก็อย่าเสียใจเด้อค่ะเด้อ พลาดคลิปนี้มันก็ไปเบิ่งคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ เฮาว่าง อาจสิพลาดคลิปนี้ คลิปหน้าๆ ก็มีเนาะ เฮาจับมือกันแล้วก็สิเบิ่ง บ่แม่นว่าลงคลิปแล้วบ่เห็นพากินพาแอ่ว ไปหาก็อย่าฟ้าวเครียด อย่าฟ้าวน้อยใจ เฮาพลาดคลิปนี้ก็คลิปหน้ายังมีเนาะค่ะเนาะ บ่เว้าหลาย แกะกระเทียม พ่อใหญ่อ้วนว่าอยากโชว์กระเทียม
เดี๋ยวมันได้ลบกันเด้อ
พ่อใหญ่ลบเข้าฮ่มบ่
ลบต่อกันแบบ
โอเค งามเนาะ ฝีมือพ่อใหญ่อ้วนแกะได้เนี่ย แกะไว้ถ้ากิน อากาศทางเหนือมันดีเนาะพี่น้อง เพิ่นปลูกหยังก็งาม เอ้ย เพิ่นปลูกแล้วเพิ่นก็สิมัดให้มันแห้งใส่ถุงปุ๋ยไว้ เพิ่นสิปลูกปีต่อปีแม่นบ่อ้าย
แม่นนะ
เพิ่นสิปลูกแบบ
ปีละครั้ง
ปลูกกินเพิ่นบ่ซื้อนะคะ บ่เกี่ยวข้าวแล้ว เพิ่นสิปลูกหน้าหนาวเนาะ บ้านเพิ่นดินดีน้ำดี บ่ได้ซื้อกระเทียมกิน ปลอดสาร บ่ใส่ปุ๋ย บ่ใส่หยัง ยังใส่กับปุ๋ยขี้งัวขี้ควายบ่อ้าย
ตอนนี้ยังมีขายอยู่นะ ใครอยากได้ซื้อได้นะ
แต่มันแพงหน่อยนึงนะ มันแห้งเนาะ
ช่วง บ่แน่ว่ากิโลเท่าไหร่ โอ้ บ่ได้ถามเขา
ต้องถามอยู่ตลาดมันโล 80 พุ้น กระเทียมหัวใหญ่เด้
ที่เขาแกะแล้วนะ
ไม่ เป็นหัว
บ่
กระเทียมหัวใหญ่ กระเทียมจีนน่ะ แต่อันนี้มันเป็นกระเทียมไทย ไม่รู้ราคา อันนี้พากินพาแอ่วก็สิตัดไว้ อันนี้บ่ได้เต็มกะต่า เต็มนี่แหละ ส่งไปให้แม่ พอบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ หน้าฝนมันก็สิแพง คลิปนี้มาทักทาย พอหอมปากหอมคอเนาะค่ะเนาะ ยาวไปมันก็สิเบื่อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ